สวัสดีน้องๆทุกคนทางช่อง YouTube NFMATH นะครับ คลิปนี้เนี่ยพี่แม็กก็จะมาสรุปสิ่งที่น้องต้องรู้นะ ในหัวข้อการหาจำนวนสมาชิกของเซตโอเคไหมถ้าถามพี่แม็กนะครับ เรื่องเซตเนี่ยคณิต A-Level จะออกอะไร หรือว่าที่โรงเรียนจะออกอะไรเนี่ยมันชอบออกหัวข้อนี้ครับ การหาจำนวนสมาชิกของเซตโอเคไหมดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาทบทวนมาเรียนหัวข้อนี้กันครับ เริ่มเลย มาดูกันที่ tips กันก่อนนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดให้ A B C เป็นเซตนะจำนวนสมาชิกนะครับของ A union B เนี่ยอ่ะน้องต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้เจ้า n เล็กข้างหน้าเนี่ยหมายถึงจำนวนสมาชิกโอเคไหมเนี่ยจำนวนสมาชิกของ A union B หาได้จากอะไรครับ เก่งมาก หาได้จากจำนวนสมาชิกของเซต A บวกกับเซต B นะ แล้วก็ลบกับที่มัน intersect กันโอเคนะครับเนี่ยจับหนึ่งเซตมาบวกกันก่อน ลบกับสองเซตที่มัน intersect กัน แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโอ้โหอยากจะหาจำนวนสมาชิกของสามเซต union กันเลย ก็หาได้จากสูตรนี้ครับเนี่ยจำนวนสมาชิกของ A union B union C ก็เอาจำนวนสมาชิกของเซต A บวกเซต B บวกเซต C นะครับเนี่ยจับหนึ่งเซตเนี่ยมาบวกกันก่อนโอเคไหมแล้วก็ลบกับนะครับสองเซตที่มัน intersect กันเนี่ยก็จะมี A intersect B A intersect C แล้วก็ B intersect C แล้วก็อย่าลืมนะครับบวกกับสามเซตที่มัน intersect กันวันนี้พี่แม็กขอสองสูตรนี้โอเคไหมอืมขอสองสูตรนี้นะอืมต้องจำให้ได้นะสำคัญนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการใช้สูตรนี้กันนะครับเขาบอกว่าอะไรกำหนดให้ A กับ B นะครับเป็นเซตที่มีสมาชิกเนี่ยเท่ากับสามสิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบสี่ตัวตามลำดับอ่ะเขียนมาก่อนเนี่ยเซต A มีสามสิบเจ็ดตัวถูกปะเนี่ยน้องก็เขียน เอ็น เอ แบบนี้เลยครับจำนวนสมาชิกของเซต A มีสามสิบเจ็ดตัวแล้วก็จำนวนสมาชิกของเซต B มียี่สิบสี่ตัวถูกปะดังนั้น เอ็น บี คือยี่สิบสี่นะครับเขาบอกว่าอะไรถ้าเกิดว่าจำนวนสมาชิกของ A intersect B มีค่าเท่ากับสิบแปดนะแล้วเขาให้เรานะครับหาจำนวนสมาชิกของสามตัวนี้ครับมาเริ่มเลยครับน้องเห็นไหมข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงแค่เซต A กับเซต B มีแค่สองเซตถูกปะถ้ามีสองเซตก็ใช้สูตรแรกโอเคนะครับมาเดี๋ยวน้องลอกสูตรนี้ให้พี่แม็กหน่อยอีกรอบหนึ่งโอเคนะครับเนี่ยจำนวนสมาชิกของ A union B เนาะก็หาได้จากเอาจำนวนสมาชิกของเซต A บวกกับจำนวนสมาชิกของเซต B ลบกับที่มัน intersect กันโอเคนะครับเนี่ยแล้วน้องก็แทนค่าเลยครับเนี่ยน้องอยากจะหาจำนวนสมาชิกของ A union B ถูกไหมน้องก็ลุยเลยครับเนี่ยมีค่าเท่ากับจำนวนสมาชิกของเซต A คือสามสิบเจ็ดถูกปะบวกกับจำนวนสมาชิกของเซต B คือยี่สิบสี่นะ แล้วก็ลบกับนะครับที่มัน intersect กันโจทย์บอกมาว่ามีอยู่ สิบแปด ตัวนะครับ โอเค คิดเลขเลยมาน้องรักได้เป็นเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ลบสิบแปด ได้ หก นะครับ สามสิบเจ็ดบวกหก ได้ สี่สิบสาม เรียบร้อยครับ ดังนั้นจำนวนสมาชิกของเซต A union B ตอบ สี่สิบสาม เลย โอเคนะ ต่อมาครับ เขาอยากรู้ว่าแล้วจำนวนสมาชิกของ A ลบ B มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เนี่ยไอ้เจ้าก้อนเนี่ยจำนวนสมาชิกของ A ลบ B แล้วก็มี B ลบ A ด้วยถูกปะพี่แม็กไม่แน่ใจว่าที่โรงเรียนเนี่ยเขาให้น้องจำสูตรหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดน้องเรียนกับพี่แม็กสูตรตรงเนี้ยน้องไม่ต้องจำครับ น้องอาศัยความเข้าใจโอเคไหมเดี๋ยวเรามาวาดแผนภาพกันเลยครับ เทคนิคพี่แม็กนะเวลาเรียนเรื่องเซตเนี่ยพี่แม็กชอบให้น้องเนี่ยวาดแผนภาพโอเคนะแผนภาพวันนี้ก็เรียกว่าแผนภาพเวนนะครับโอเค หลายคนสะดุ้งเลยเฮ้ยมันชื่อนี้จริงๆโอเคไหมเออคนคิดชื่อว่าเวนโอเคนะครับคุณเวนนะเนี่ยเรามีสองวงถูกไหมน้องก็วาดมาเลยครับ เป็นวงเซต A กับวงเซต B เนาะเนี่ยสีน้ำเงินเซต A สีเขียวเซต B น้องรักน้องจำได้ไหมความหมายของอันนี้อันนี้อ่านว่า intersect ถูกป่ะ intersect ก็คืออะไรเก่งมากก็คือพื้นที่ที่มันมีทั้ง A และ B ร่วมกันก็คือตรงนี้ไงเนี่ยมันอยู่ทั้ง A และ B โอเคนะครับน้องรู้ว่าอ๋อพื้นที่ตรงเนี้ยมีสมาชิกอยู่สิบแปดตัวถูกป่ะน้องก็เขียนไว้ก่อนตรงนี้มีอยู่สิบแปดตัวนะครับน้องรู้ว่าเซต A เนี่ยมีสมาชิกทั้งหมดสามสิบเจ็ดตัวถูกไหมเนี่ยในวงเซต A ตรงเนี้ยเฮ้ยต้องมีทั้งหมดสามสิบเจ็ดนะตรงนี้เอาไปแล้วสิบแปดครับดังนั้นที่เหลือตรงนี้ก็ต้องเป็นสิบเก้าใช่ไหมนี่ไงสิบเก้ากับสิบแปดรวมกันได้สามสิบเจ็ดโอเคนะครับต่อมาครับอ่ะไหนลองหาตรงนี้ให้พี่แม็กหน่อยมีอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ยน้องรู้ว่าเซต B เนี่ยมีสมาชิกทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวถูกไหมตรงนี้เอาไปแล้วสิบแปดครับดังนั้นที่เหลือก็คือหกไงใช่ป่ะสิบแปดบวกหกได้ยี่สิบสี่นะครับโอเคเนี่ยเขาอยากรู้ว่าแล้วจำนวนสมาชิกของ A ลบ B มีค่าเท่ากับเท่าไหร่น้องรัก A ลบ B ความหมายคืออะไรนะเผื่อใครลืม A ลบ B ความหมายก็คือเอาสมาชิกทุกตัวที่อยู่ในเซต A แต่ต้องไม่อยู่ในเซต B ก็คือพื้นที่ตรงนี้ไงเนี่ย A ลบ B คือตรงนี้เห็นปะเป็นสมาชิกที่อยู่ในเซต A แต่ว่าไม่ได้อยู่ในวงเซต B โอเคนะพื้นที่ตรงนี้มีสมาชิกอยู่สิบเก้าตัวไงโอเคนะครับเนี่ยน้องก็ตอบเลยจำนวนสมาชิกของ A ลบ B คือสิบเก้าแล้ว B ลบ A ล่ะ B ลบ A ก็คืออยู่แต่ในเซต B ไม่อยู่ในเซต A ก็คือพื้นที่ตรงนี้มีสมาชิกอยู่หกตัวเก่งมากจบแล้วครับ แล้วเดี๋ยวข้อสุดท้ายเนี่ยพี่แม็กเอาข้อสอบจริงคณิตหนึ่ง A level มาฝากด้วยนะลองดูซิพอน้องเรียนกับพี่แม็กเนี่ยน้องทำได้หรือเปล่าอ่าลองดู อ่าใครจดเสร็จแล้วลองลุยข้อข้างล่างต่อเลยครับให้เวลายี่สิบวิลองดู มีน้องถามว่าข้อสอบคณิต A level หน้าสุดท้ายเนี่ย ใช่ของปีล่าสุดหรือเปล่าใช่ครับอันนี้เป็นข้อสอบของปีหกแปดล่าสุด ของคณิตหนึ่งด้วยนะเออแล้วก็เป็นแบบเติมคำตอบด้วยนะครับคือข้อสอบคณิตหนึ่งเนี่ยมันจะมีแบบ มันจะมีทั้ง choice แล้วก็มีเติมคำตอบใช่ไหมเนี่ยคณิตหนึ่งเนี่ยมันจะมี choice ยี่สิบห้าข้อเป็นยี่สิบห้าข้อแรกนะครับแล้วก็เติมคำตอบเนาะ เติมคำตอบก็ อัดอะไรนะอัตมาเอ้ยอัตนัยใช่ไหมเออ อัตนัยอีกห้าข้อนะครับคือเติมคำตอบเนี่ยคะแนนมันจะเยอะกว่านะเออเติมคำตอบก็จะอยู่ที่ข้อละห้าคะแนนนะครับ เนี่ยข้อสอบที่พี่แม็กเอามาเนี่ยเป็นอัตนัยนะแบบเติมคำตอบเลยเนี่ยแบบห้าคะแนนเลยลองดูซิเดี๋ยวพอน้องเรียนจบน้องทำได้เปล่าอ่ะ เดี๋ยวกลับมาของเราก่อนโอเคนะครับ มาดูโจทย์ซ้อมมือก่อนอ่ะเฉลยนะเขาบอกว่าจากการสอบถามนักเรียนห้องหนึ่งนะจำนวนสี่สิบคนนะครับ เนี่ยนักเรียนทั้งหมดมีสี่สิบคนพบว่าอะไรครับมีนักเรียนที่ชอบเลี้ยงสุนัขยี่สิบห้าคนนะครับแล้วก็ชอบเลี้ยงแมวสิบแปดคนครับ แล้วก็ชอบเลี้ยงทั้งสุนัขและแมวแปดคนจงหาว่าจำนวนนักเรียนที่ชอบเลี้ยงสุนัขอย่างเดียวเนี่ยมีเท่าไหร่ครับ ที่จริงอ่ะถ้าเกิดน้องเรียนเรื่องเซตกับพี่แม็กนะ พี่แม็กไม่ซีเรียสเรื่องสูตรแต่พี่แม็กซีเรียสเรื่องการวาดรูปครับวาดแผนภาพออกมาเหมือนเดิมเลยน้องรักมา ข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงชอบเลี้ยงสุนัขกับชอบเลี้ยงแมว ถูกปะก็คือ เลี้ยงสุนัขเป็นเซต A ก็ได้เลี้ยงแมวเป็นเซต B ดังนั้นถ้ามันมีสองเซตน้องก็วาดแบบข้อด้านบนครับมาลุยเลยครับ คือเรื่องเซตเนี่ยบางครั้งนะครับน้องไม่ต้องใช้สูตรเลยนะเออน้องวาดรูปอย่างเดียวมันก็ออกแล้วไม่ต้องไปนั่งจำสูตรเยอะพี่แม็กเห็นบางคนโอ้โหไปท่องสูตรเซตยี่สิบกว่าสูตรพี่แม็กน้ำตาไหลแทนโอเคนะพี่ก็ท่องไม่ได้นะครับ อ่ะสีฟ้าก็คือเลี้ยงสุนัขเนาะพี่แม็กก็เลี้ยงนะเลี้ยงสามตัวเลยนะครับ ชื่อว่าไอสไตล์ไอคอนแล้วก็เมมโมนะครับ แต่เมื่อก่อนมีเยอะกว่านั้นนะแต่ว่าน้องเพิ่งเสียไปนะครับ ก็เศร้าหลายวันอยู่อืม อ่ะมามา พี่แม็กให้น้องเนี่ยใส่ข้อมูลตรงนี้ก่อน ชอบเลี้ยงทั้งสุนัขและแมวไอ้คำว่าและเนี่ยมันก็คือ intersect ใช่ไหมเออ ชอบเลี้ยงทั้งสุนัขและแมวก็คือพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยมีอยู่แปดคนใช่ไหมน้องก็ใส่ไปเลย ชึบ โจทย์บอกว่านักเรียนที่ชอบเลี้ยงสุนัขเนี่ยมีอยู่ยี่สิบห้าคนถูกปะแสดงว่าทั้งวงนี้ครับต้องมียี่สิบห้าเฮ้ยตรงนี้เอาไปแล้วแปดดังนั้นที่เหลือก็ต้องเป็นสิบเจ็ดไง ใช่ไหมถ้าใครคิดไม่ทันน้องก็เอายี่สิบห้าลบแปดก็ได้นี่ยี่สิบห้าลบแปดได้สิบเจ็ดโอเคนะครับอืม ต่อมาดูวงของเลี้ยงแมวบ้างเขาบอกว่านักเรียนที่ชอบเลี้ยงแมวเนี่ยมีอยู่สิบแปดคนถูกปะดังนั้นทั้งวงต้องมีเท่ากับสิบแปด อันนี้เอาไปแล้วแปดเว้ยดังนั้นที่เหลือก็ต้องเป็นสิบเห็นไหมครับรวมกันได้สิบแปด โอเคนะ คำถามคือ นักเรียนที่ชอบเลี้ยงสุนัขเพียงอย่างเดียวเฮ้ย ก็ตอบได้แล้วนี่หว่าใช่ไหมชอบเลี้ยงสุนัขเพียงอย่างเดียวก็คือพื้นที่ตรงนี้ไงมีอยู่สิบเจ็ดคนเก่งมาก จบ ทีนี้ครับพี่แม็กขอถามน้องเพิ่มได้ไหม ถ้าเกิดพี่แม็กอยากรู้ว่าแล้วจำนวนนักเรียนที่ไม่เลี้ยงทั้งสุนัขและก็ไม่เลี้ยงแมวเนี่ยมีกี่คนครับเออ เนี่ย ในวงตรงเนี้ยมันคือเลี้ยงสุนัขแล้วก็เลี้ยงแมวถูกปะแล้วถ้าเกิดว่าไม่เลี้ยงทั้งสุนัขไม่เลี้ยงแมวล่ะมีกี่คนคือพื้นที่ตรงไหนเก่งมากก็คือพื้นที่ข้างนอกวง ใช่ไหมนอกวงก็คือเฮ้ย สุนัขก็ไม่เลี้ยงแมวก็ไม่เลี้ยงคำถามคือมีกี่คนครับ น้องรู้ว่านักเรียนทั้งหมดที่เขาถามเนี่ย ก็คือในกรอบสี่เหลี่ยมทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สี่สิบ ถูกไหมในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยต้องมีค่าเท่ากับสี่สิบนะ อยู่ในวงแล้วเท่าไหร่อ่ะสิบเจ็ดบวกแปดอันนี้ได้ยี่สิบห้าบวกสิบได้สามสิบห้า เนี่ยน้องรู้ว่าในวงเนี่ยอ่ะรวมกันได้สามสิบห้าใช่ไหมแต่ทั้งหมดอ่ะมันต้องมีสี่สิบนะ ดังนั้นอยู่ข้างนอกวงห้าไง เนี่ยสามสิบห้าบวกห้าได้สี่สิบโอเคนะครับดังนั้นแสดงว่าอ๋อมีอยู่ห้าคนที่ไม่เลี้ยงทั้งสุนัขแล้วก็ไม่เลี้ยงแมว โอเคนะครับอันนี้ถามเพิ่มนิดนึงโอเคนะ เป็นไงตามพี่แม็กทันอยู่นะอ่ะไหนใครสู้อยู่พิมพ์สู้ให้พี่แม็กหน่อยเร็ว สู้ไม่สู้สู้นะโอเคหลายคนสู้แล้วมาไปต่อ ต่อมานะครับโอ้โห มีแต่สัญลักษณ์เรื่องเซตใช่ไหมอ่ะเขาบอกว่าอะไรครับกำหนดให้นะจำนวนสมาชิกของ A union B union C มีค่าเท่ากับเจ็ดสิบห้าอ่ะไฮไลท์ไปก่อน ชืบ ข้อนี้พี่แม็กดูแล้วเขาพูดถึงสามเซตเลยว่ะ ใช่ไหม แล้วก็บอกว่าจำนวนสมาชิกของเซต A คือสี่สิบสองเซต B คือสามสิบหกเซต C คือสามสิบสองนะครับแล้วก็จำนวนสมาชิกของ A intersect B มีสิบห้า B intersect C มีสิบสอง แล้วก็ของสามเซต intersect กันมีสมาชิกอยู่หกตัวนะครับจงหาจำนวนสมาชิกของ A intersect C ครับข้อนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่แม็กขอยัดสูตรเลยโอเคไหมสูตรที่ใช้นะครับ เห็นปะถ้ามันมีทั้งเซต A B C สามเซตแบบเนี้ยเราก็ใช้สูตรด้านล่างโอเคนะเนี่ย จับจำนวนสมาชิกของหนึ่งเซตมาบวกกันก่อนลบกับ สองเซตที่มัน intersect กันแล้วก็อย่าลืมบวกกับสามเซตที่ intersect กันจำแบบนี้เลยมันจะง่ายโอเคนะครับ ดังนั้นครับมาเขียนสูตรการจำนวนสมาชิกของ A union B union C หาได้จากจำนวนสมาชิกของเซต A เนาะบวกเซต B บวกเซต C เนี่ยจับหนึ่งเซตมาบวกกันก่อน แล้วก็ลบกับสองเซตที่มัน intersect กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมบวกกับสามเซตที่มัน intersect กันเนาะแค่สูตรก็ยาวแล้ว โอเคนะครับ มาแทนค่าเลยน้องรัก A union B union C มีอยู่ เจ็ดสิบห้า ตัวถูกปะน้องก็ใส่ไป เนี่ยมีค่าเท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น บี บวก เอ็น ซี ก็คือ สาม เลขนี้เลยนะครับ เนี่ยจับ สี่สอง บวก สามหก บวก สามสอง ลบกับนะครับที่มัน intersect กันเนี่ย A intersect B มี สิบห้า เนาะใส่ไป B intersect C มีอยู่ สิบสอง ตัวนะครับ แล้วก็ A intersect C อันนี้เขาถามใช่ไหมอันที่เขาถามพี่แม็กขอให้เป็น x เลยแล้วกันนี่อันที่เขาถามพี่แม็กขอให้เป็น x เลยนะครับ แล้วก็บวกกับนะครับของสามเซต intersect กันมีอยู่ หก ตัวนะครับเนี่ยแล้วน้องก็คิดเลขจบแล้ว โอเคป่ะเออเนี่ยฝั่งซ้ายได้ เจ็ดสิบห้า เนาะมีค่าเท่ากับนะครับ สี่สองบวกสามหกได้ เจ็ดแปด ถูกไหมเจ็ดแปดบวกสามสิบสองได้ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ พี่แม็กลบอันนี้ก่อน ลบสิบห้าลบสิบสองได้ลบยี่สิบเจ็ดนะครับจับหนึ่งร้อยสิบลบยี่สิบเจ็ดเลยได้เป็น แปดสิบสาม บวกหกได้ แปดสิบเก้า นะครับ จะได้เป็น แปดสิบเก้า เนาะแล้วก็อย่าลืมลบ x ของเรานะครับ พี่แม็กขอย้ายข้างเลยอ่ะย้ายลบ x ไปฝั่งซ้ายเนาะจะได้ว่า x ของเราคือเท่าไหร่ครับเนี่ยย้ายเจ็ดสิบห้ามาลบเลย แปดสิบเก้าลบเจ็ดสิบห้าได้ สิบสี่ เรียบร้อยครับตอบ สิบสี่ ให้เวลาจดก่อนนะครับไปต่อนะ ต่อมานะครับโอ้โหข้อนี้โจทย์อย่างยาวเขาบอกว่าอะไรครับในการสำรวจพฤติกรรมการใช้โซเชียลมีเดียของคนกลุ่มหนึ่งนะจำนวนหนึ่งร้อยสิบห้าคนนะครับเนี่ยคนทั้งหมดก็คือหนึ่งร้อยสิบห้าเนาะเขาพบว่าอะไรบ้างเล่น Facebook หกสิบ คนเล่น ไอ จี ห้าสิบห้าเล่น X ก็คือ Twitter ใช่ไหมห้าสิบ คนนะครับแล้วก็เล่น Facebook กับ ไอ จี สามสิบ คนเล่น ไอ จี กับ X ยี่สิบห้า คนเล่น Facebook กับ X ยี่สิบ คนครับแล้วก็เล่นทั้งสามอย่างเนี่ยสิบคนเขาอยากรู้ว่าอะไรครับแล้วมีกี่คนนะที่ไม่เล่นโซเชียลมีเดียทั้งสามอย่างคือข้อนี้เนี่ยน้องจะใช้สูตรแบบข้อด้านบนก็ได้แต่เดี๋ยวพี่แม็กขอวาดรูปแล้วกันโอเคนะครับข้อนี้พี่แม็กขอวาดแผนภาพนะชื่อโอเคข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึง Facebook ไอ จี แล้วก็ X ถูกป่ะแสดงว่าเฮ้ยมันมีสามเซตก็ต้องวาดสามวงโอเคไหมถ้ามีสามวงเนี่ยน้องก็จะวาดแบบนี้ครับเป็นช่องเจ็ดสีเนี่ยน้องก็วาดไปชืบ สีน้ำเงินก็คือคนที่เล่น Facebook โอเคไหมสีเขียวก็คือเล่น ไอ จี นะครับ สีแดงก็คือเล่น X นะครับโอเค พี่แม็กให้น้องเนี่ยใส่ข้อมูลสีม่วงก่อนเล่นทั้งสามอย่างเนี่ยมีอยู่สิบคนถูกปะเล่นทั้งสามอย่างก็คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยใส่ไปเลยครับมีสิบคน ต่อมาครับดูตรงนี้บ้างเล่น Facebook กับ ไอ จี มีอยู่สามสิบคนถูกไหม Facebook กับ ไอ จี เนี่ยมันคือพื้นที่ตรงนี้ ถูกปะพื้นที่ตรงเนี้ยเฮ้ยต้องรวมกันได้สามสิบนะแต่ว่าอันนี้เอาไปแล้วสิบดังนั้นที่เหลือก็ต้องเป็นยี่สิบไงเห็นไหมครับรวมกันได้สามสิบ ได้นะได้นะโอเค ต่อมาครับเล่น ไอ จี กับ X เนี่ยมีอยู่ยี่สิบห้าคนก็คือเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยต้องรวมให้ได้ยี่สิบห้าอันนี้เอาไปแล้วสิบดังนั้นที่เหลือก็ต้องเป็นสิบห้า เล่น Facebook กับ X มีอยู่ยี่สิบคนก็คือพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ต้องรวมกันได้ยี่สิบครับอันนี้เอาไปแล้วสิบดังนั้นที่เหลือก็ต้องเป็นสิบตรงนี้ ต่อมาครับดูข้อมูลตรงนี้บ้างเขาบอกว่าคนที่เล่น Facebook ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่หกสิบคนถูกไหมก็คือทั้งวงของ Facebook ต้องมีค่าเท่ากับหกสิบนะครับตรงนี้ยี่สิบอันนี้สิบอันนี้สิบรวมกันได้สี่สิบ ใช่ไหมดังนั้นมันก็ขาดอยู่อีกยี่สิบไง เนี่ยมันก็จะรวมกันได้หกสิบแล้ว โอเคนะฝึกคิดในใจเลยนะครับ ต่อมาครับดู Instagram ไอ จี กันบ้างเนี่ยคนที่เล่น ไอ จี นะครับมีอยู่ห้าสิบห้าคนถูกไหมแสดงว่าทั้งวงนี้เนี่ยเฮ้ยต้องรวมกันให้ได้ห้าสิบห้า น้องก็ดูเลยครับ ยี่สิบกับสิบรวมกันได้สามสิบ สามสิบบวกสิบห้าได้สี่สิบห้า แสดงว่าขาดอยู่อีกสิบไง ใช่ไหมเนี่ย พอตรงเนี้ยน้องเติมไปสิบปุ๊บทั้งหมดก็คือห้าสิบห้าแล้ว ต่อมาของ X บ้างนะครับ X เนี่ยมีคนเล่นทั้งหมดห้าสิบคนถูกไหมแสดงว่าทั้งวงเนี่ยเฮ้ยต้องได้ห้าสิบนะ อันนี้เอาไปแล้วยี่สิบบวกสิบห้าได้สามสิบห้าดังนั้นขาดอยู่อีกสิบห้า โอเค ทีนี้ครับตอบให้ชื่นใจหน่อยดิ แล้วทั้งวงตรงนี้เนี่ย พื้นที่ในวงทั้งหมดเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับบวกเลขให้พี่แม็กหน่อยเร็ว อ่ะวง Facebook เนี่ยพี่แม็กรู้แล้วมันคือหกสิบ ใช่ไหม สิบห้ากับสิบห้านี้รวมกันได้สามสิบเนี่ยหกสิบบวกสามสิบได้เก้าสิบบวกสิบเป็นหนึ่งร้อยนะครับ แสดงว่าคนที่อยู่ในวงตรงนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยโอเคไหม แต่เขาเนี่ยสอบถามคนทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้าคนเลย เนี่ย ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยเฮ้ย ต้องได้หนึ่งร้อยสิบห้าถ้าอยู่ในวงหนึ่งร้อยแสดงว่านอกวงสิบห้าไงเห็นปะมันถึงจะรวมกันได้หนึ่งร้อยสิบห้า โอเคนะครับ ดังนั้นอยู่ข้างนอกวงตรงนี้มีอยู่สิบห้าคนนะครับแล้วเขาถามอะไรนะเขาอยากรู้ว่าเฮ้ยมีอยู่กี่คนนะที่ไม่เล่นโซเชียลทั้งสามอย่างเลย ถ้าเกิดว่าไม่เล่นโซเชียลทั้งสามอย่างก็คือพื้นที่ข้างนอกวงไง เนี่ยไม่เล่นทั้งเฟซไม่เล่นทั้ง ไอ จี ไม่เล่นทั้ง X พื้นที่ข้างนอกวงก็คือสิบห้าคนจบครับ เนี่ยโน้ตไปหน่อยที่เขาถามก็คือ พื้นที่ ข้างนอกวงนะครับ วันก่อนนะครับพี่แม็กก็ไปนั่งหาแคปชั่นเนาะอยากจะเอามาสอนน้องๆนะครับแบบให้น้องคลายเครียดใช่ไหมไปเจอแคปชั่นหนึ่งครับอ่านแล้วสะดุ้งเลยนะ เขาบอกว่างานการไม่ทำมัวแต่จำแต่คำคมนะครับ พี่ก็บอกอ่ะไม่ search และสอนต่อดีกว่าโอเคนะครับเหมือนเหมือนโดนหลอกด่าเลยโอเคนะ ต่อมานะครับเป็นข้อสอบจริงคณิตหนึ่ง A level ปีล่าสุดครับ อยากลองทำเองไหมอ่ะให้เวลาหนึ่งนาทีครับลองดู ดูซิว่าพอน้องเรียนกับพี่แม็กแล้วเนี่ยเฮ้ย น้องได้ไอเดียหรือยังว่าเจอเซตควรทำยังไงดี ถ้าใครทำไม่ได้อย่าท้อนะเว้ยน้องยังมีเวลาโอเคป่ะจำไว้นะ การที่น้องทำไม่ได้น้องเลยต้องมาฟังคลิปนี้ของพี่แม็กไง โอเคป่ะอย่าโทษตัวเองนะครับเรายังมีเวลาให้เราสู้อยู่โอเคไหม ได้ไหมได้ไหม คือข้อนี้เนี่ยน้องเห็นปะเฮ้ยเขาพูดถึงเซต A B C ถ้ามีสามเซตเมื่อไหร่น้องก็วาดออกมาเป็นสามวงแบบข้อเมื่อกี้เลย ไม่ต้องคิดมากนะครับ เนี่ยวาดออกมาเป็นสามวงเลยเนี่ย เซต A เซต B แล้วก็เซต C ชึบ แล้วก็ใส่กรอบให้มันหน่อย มาพี่แม็กซ์เฉลยนะเขาบอกว่าอะไรบ้าง เอ็น เอ ก็คือจำนวนสมาชิกของเซต A ใช่ไหมมีอยู่สี่สิบตัวเนี่ยก็คือ วงนี้ทั้งวงของเซต A มีอยู่สี่สิบนะครับ บอกจำนวนสมาชิกของ A intersect B มาคือยี่สิบเจ็ดก็คือบอกพื้นที่ตรงนี้มา บอกจำนวนสมาชิกของ A intersect C มาคือยี่สิบเอ็ดก็คือบอกพื้นที่ตรงนี้มา แล้วก็บอกจำนวนสมาชิกของ A intersect B intersect C ก็คือพื้นที่ตรงกลางมีอยู่สิบตัวนะครับ แล้วเขาอยากรู้ว่าจำนวนสมาชิกของเซตนะครับเอา A ไปลบกับ B union C มีค่าเท่าไหร่ครับ ตอบให้ชื่นใจหน่อย อ่ะ B union C คือพื้นที่ตรงไหน เก่งมาก B union C ก็คือเอาทั้งวง B เอาทั้งวง C ก็คือพื้นที่ตรงนี้ ใช่ไหมอ่าอันนี้คือ B union C นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอา A ไปลบเนี่ยความหมายคืออะไรนะ ก็คือเอาสมาชิกทุกตัวที่อยู่ในเซต A แต่ต้องไม่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้มันก็คือตรงไหนล่ะมันก็คือตรงนี้ไง ใช่ป่ะเนี่ยที่เขาถามก็คือพื้นที่ตรงนี้ครับเฮ้ยว่ามันมีมีค่าเท่าไหร่ เนี่ยถ้าน้องหาได้ก็คือจบเลยพี่แม็กให้เป็น x แล้วกัน เนี่ยเขาอยากรู้ว่าเฮ้ยไอ้เจ้า x ตรงเนี้ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ เริ่มเลยครับพี่แม็กให้น้องเนี่ยเริ่มจากตรงนี้ก่อน A intersect B intersect C ก็คือพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมพื้นที่ตรงนี้มีสมาชิกอยู่สิบตัวใส่ไปเลย ชึบ ต่อมาครับดูตรงนี้ต่อ A intersect B เมื่อกี้บอกไปแล้วคือพื้นที่ตรงนี้เนาะเนี่ยต้องมีค่าเท่ากับยี่สิบเจ็ดถูกปะ ส่วนตรงนี้เอาไปแล้วสิบดังนั้นส่วนที่เหลือก็ต้องเป็นสิบเจ็ดไงเห็นไหมครับสิบเจ็ดกับสิบรวมกันได้ยี่สิบเจ็ดเนาะ ต่อมาดู A intersect C บ้างก็คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยต้องมีสมาชิกอยู่ยี่สิบเอ็ดตัวถูกปะตรงนี้เอาไปแล้วสิบดังนั้นที่เหลือก็ต้องเป็นสิบเอ็ดไงเนี่ยมันรวมกันได้ยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็กลับมาดูตรงนี้ครับจำนวนสมาชิกของเซต A ก็คือทั้งวงนี้เนาะเนี่ยมีสมาชิกอยู่สี่สิบตัวเนี่ยน้องก็จับ x บวกกับสิบเจ็ดบวกสิบบวกสิบเอ็ดเลยต้องมีค่าเท่ากับสี่สิบอันนี้คือวงเซต A มาเดี๋ยวเรามาตั้งสมการกัน เนี่ยจับ x นะครับ ไปบวกกับสิบเจ็ดบวกสิบบวกสิบเอ็ดเนาะ เนี่ยอันนี้ก็คือวงเซต A มีสมาชิกอยู่สี่สิบตัวครับ แล้วน้องก็แก้สมการหาค่า x จบแล้ว สิบเจ็ดบวกสิบได้ยี่สิบเจ็ดบวกสิบเอ็ดได้สามสิบแปดนะครับ จะได้เป็น x บวกสามสิบแปดมีค่าเท่ากับสี่สิบเนาะพี่แม็กย้ายสามสิบแปดไปลบเลยไปก็จะได้เป็นสองนั่นเองจบครับ ข้อนี้ตอบสองครับห้าคะแนนของคณิตหนึ่ง A level ง่ายไหมล่ะ ง่ายนะครับ โน้ตไว้หน่อยก็ได้เนาะเนี่ยข้อนี้ถ้าเกิดว่าทำได้นะได้ห้าคะแนนเลย และน้องรู้ไหมครับว่าคะแนนเฉลี่ยคณิตหนึ่งทั้งประเทศเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ เต็มหนึ่งร้อยนะอ่ะให้ทาย เนี่ยข้อเนี้ยถ้าถ้าทำได้นะได้ห้าคะแนน แล้วน้องคิดว่าคะแนนเฉลี่ยทั้งประเทศอยู่ที่เท่าไหร่ ยี่สิบจุดเก้า ครับ ถ้าเกิดน้องไปดูสถิติเนาะน้องก็จะพบว่าสนามคณิตหนึ่งเป็นสนามที่คะแนนเฉลี่ยทั้งประเทศค่อนข้างต่ำนะ โอเคป่ะถ้าเกิดไปเทียบกับวิชาแบบ ภาษาไทยสังคมอันนั้นอ่ะโอ้โหคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าเยอะนะครับคณิตหนึ่งอ่ะคะแนนเฉลี่ยทั้งประเทศอยู่แค่ยี่สิบคะแนนเองแต่ถ้าเกิดว่าข้อนี้น้องทำได้ น้องคว้ามาแล้วนะห้าคะแนน ดังนั้นเนี่ย คือดูจากคะแนนเฉลี่ยก็ยอมรับแหละว่ามันยากแต่ถ้าเกิดว่าน้องลองทำโจทย์มันจริงๆมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่หว่า ใช่ป่ะขออย่างเดียวครับฝึกไปเรื่อยๆอย่ายอมแพ้ โอเคนะอืม น้องรู้ไหมครับว่าความสำเร็จเนี่ยมันเกิดจากอะไรเนี่ยการที่น้องจะสอบติดมหาลัยเนี่ยมันเกิดจากอะไร ความสำเร็จนะมันเกิดจากความพยายามทีละเล็กทีละน้อยอย่างต่อเนื่องครับ วันนี้น้องทำโจทย์ไม่ได้ไม่เป็นไรครับมองว่ามันคือการเรียนรู้เว้ยโอเคป่ะแล้วน้องก็ฝึกต่อไปเรื่อยๆพี่แม็กเชื่อนะน้องจะสอบติดแน่นอน โอเคนะครับเป็นไงเริ่มมีไฟยัง เริ่มมีไฟอ่านวิชาอื่นต่อแล้วนะโอเค ก่อนจะจากการขอขายของนิดนึงได้ไหม เผื่อน้องคนไหนกำลังมองหาคอร์สคณิต A-Level อยู่นะครับตอนนี้พี่แม็กก็เปิดคอร์สแล้วนะ เสกโบชัวแป๊บนะครับชืบโอเคมาแล้ว คอร์ส Take Over คณิตหนึ่งนะครับก็พี่แม็กเนี่ยสอนเนื้อหาคณิตม.ปลายครบทุกบทเลยมีแบบฝึกหัดแล้วก็ข้อสอบเนี่ยมากกว่า สี่พัน ข้อ ไม่มีพื้นฐานพี่แม็กนอนยันยืนยันเลยว่าเรียนได้แน่นอนเข้าใจแน่นอนพี่แม็กจะสอนตั้งแต่แบบ basic เหมือนจับมือสอนเลยโอเคไหมเออแล้วก็ลงคอร์สนี้คอร์สเดียวนะครับใช้สอบได้ทั้งคณิตหนึ่งแล้วก็คณิตสองนะครับคอร์สนี้เนี่ยเราก็จะเรียนกันเยอะหน่อยนะสองร้อยแปดสิบห้าชั่วโมงโอเคไหมตอนนี้มีโปรพิเศษครับอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทก็สอนโดยพี่แม็กเองคนดีคนเดิมโอเคไหมเพิ่มเติมคือความหล่อที่เพิ่มขึ้นนะครับอ่าไม่เกี่ยว เนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจก็มาสมัครเรียนกันได้ทางเว็บไซต์พี่แม็กนะเออแล้วก็เว็บไซต์พี่แม็กลืมบอกไปมีแจกข้อสอบเก่ามีแบบมีแจกสรุปสูตรอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับลองไปรับชมกันได้ เมดเดนแกด ดอท คอม โอเคนะเออไม่ใช่ มาย tcas ดอท คอม นะน้องโอเคนะ ก่อนจะจากกันนะครับถ้าเกิดน้องดูแล้วโหคลิปนี้เนี่ยมันดูมีประโยชน์มันดูแบบน้องได้ความรู้ใช่ไหมพี่แม็กก็ขอ คนละหนึ่งไลค์แล้วก็ขอคอมเมนต์หน่อยได้ไหมเออว่าแบบเฮ้ยเรียนกับพี่แม็กแล้วแบบน้องรู้สึกยังไงบ้างนะครับมุกแบบโอ้โหโคตรแป๊กเลยพี่อะไรเงี้ยก็ว่าไปโอเคนะอืมพี่แม็กก็อ่านเกือบทุกคอมเมนต์เลยนะครับอืมแล้วก็อยากจะรออ่านนะว่าน้องเรียนกับพี่แม็กแล้วรู้สึกยังไงบ้างโอเคนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยพี่แม็กก็ขอตัวลาไปก่อนอยากให้พี่แม็กติวเรื่องไหนเม้นต์มาเลยนะ บทไหนน้องสนใจเยอะเดี๋ยวจัดให้แน่นอนโอเคนะครับดังนั้นวันนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสู้ๆนะวันนี้สวัสดีครับเก่งมากนะโอ้โหลุยกันมาจะครึ่งชั่วโมงแล้วสวัสดีครับ